สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ลุงป้าน้าอามื้อนี้มาชมสวนครับมื้อนี้มาหลังจากที่เฮ็ดโคกหนองนามาประมาณ 3 เดือนครับมื้อนี้ฝนตกครับ หลังจากที่เขาเจ้าประกาศข่าวมาว่าสิมีพายุครับ อยู่บ้านอยู่สุรินทร์ อำเภอสังขะ ตำบลขอนแตกครับมื้อนี้ฝนตกมา 2-3 มื้อตอนนี้น้ำในคลองนี่เริ่มมาแล้วครับ ตอนนี้บรรยากาศช่วงนี้ก็ โอ้โหช่วงเช้านี่น้ำเห็นขึ้นมานั่งในคลองไส้ไก่เลยครับ ตอนนี้ก็คือว่าผมมีคลองไส้ไก่นี่ อยู่รอบที่นะครับ ตอนนี้จากที่ติดกล้องนี่เริ่มมื้อนี้มื้อแรกนะครับ ที่เริ่มเห็นมีน้ำขึ้นมานะครับ เบิ่งแล้วในมื้อคืนนี่น่าสิตกหนักครับ อย่างตอนนี้นี่ เวลา ตอนนี้ก็ประมาณ 7-8 โมงครับ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ ตอนนี้ฝนเบิ่งพุ่นครับน้ำต้นบักทั่วต้นมะระนะครับต้นน้อยหน้าปากช่องข่อยนี่ ซุ่มน้ำไปเบิดแล้วครับมื้อนี้ก็เลยสิมาอัปเดตนะครับข้อมูลให้ทาง FC นะครับมีหลายๆคนที่เพิ่นมาเบิ่งงานอยู่สวนนะครับแล้วก็ มาติดตามนะครับในช่อง YouTube นะครับพอดีมาอัปเดตงานโคกหนองนานะครับ ของพรประสงค์ครับมื้อนี้ก็3 เดือนครับก็ได้เห็นมื้อนี้ชุ่มฉ่ำบรรยากาศที่รอบนอกนี่สิเป็นนาข้าวครับ ตอนนี้ก็ เขียวงามครับมีแต่ในสวนนี่ตอนนี้กำลังเฮ็ดได้3 เดือนต้นไม้ก็ สิขึ้นในแดนที่เอา ต้นไม้มาปลูกครับทุเรียนก็ปลูกครับเบิ่งนี่หม้องนี้ก็ปลูกทุเรียนแซมต้นกล้วยครับเป็นไม้พี่เลี้ยง นะครับในรอบรั้วนี่ก็ปลูกถั่วกระท่อมกระท่อมนี่ผมก็เฮ็ดไว้นอนเฝ้าสวนครับราคาก็ประมาณ 70,000 นะครับเฮ็ดตัวนี้สร้างบ้านๆนี่แหละเพิ่นเฮ็ดให้ก็เฮ็ดประมาณจัก10 กว่ามื้อนะครับ ตัวนี้ในสวนเบิ่งพู้นครับหนองใหญ่ครับหนองใหญ่ข้างในนี่ น้ำขึ้นมาถึงเบิมที่2แล้วครับก็น่าถ้าตกมาอีกจั่งซี้จัก 3-4 มื้อนี่น่าสิขึ้นมาถึง ฝั่งข้างเทิงครับ ตอนนี้ก็มาอัปเดตเบิ่งบรรยากาศดีดีอยู่บ้าน ตอนนี้ก็มาพาพี่น้องเรามาเบิ่งผ่านกล้องวงจรปิดครับตัวผมเองก็ตอนนี้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะแล้วก็เฮ็ดสวนนี่ให้ทาง พ่อกับแม่นี่เพิ่นแวะเวียนเข้าไปเบิ่งให้นะครับแล้วก็เลยติดกล้องวงจรปิดไว้ เฝ้าโจรขโมยแล้วก็มาเบิ่งสวนนะครับก็ระบบ เกษตรออนไลน์เนาะซุมื้อนี้มันพัฒนาครับเราบ่จำเป็นต้อง ไปเบิ่งสวนเอง 100% ครับตอนนี้ก็คือเปิดระบบน้ำออโต้ไว้ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนก็สิ ดีแน่นะครับแล้วก็มาเปิดกล้องเบิ่งทางเช้า มันก็เลยสิมีความสุขนะครับตอนเช้านี่เราก็เปิด เดี๋ยวครับต่อไปนี่ผมก็สิเริ่มเป็นเปิดสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้ผ่านระบบ Wi-Fi จากกรุงเทพนะครับตัวนี้ก็นั่งเบิ่งกล้องอยู่กรุงเทพจิบกาแฟ ไปเรื่อยๆเบิ่งสวนเฮาซูมเบิ่งซ้ายเบิ่งขวา ตอนนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งครับโคกหนองนา จังหวัดสุรินทร์ครับอำเภอสังขะตำบลขอนแตกครับ ตอนนี้ก็เริ่มเฮ็ด3เดือนนะครับก็เริ่มเห็นไม่เขียวๆขึ้นมาแน่ แต่ก็อยากเห็นเขียวๆคือรอบที่นะครับตอนนี้ก็ฝนตกครับช่วงนี้ก็น้ำต้นไม้ บ่ได้หดปานใดนะครับก็สิมีคลองใส่ไก่ครับยาวไปพู้นถึงถังสีขาวข้างหลังครับแล้วก็ตอนนี้มีแผงโซลาร์เซลล์เติมน้ำบ่อนะครับ ตอนนี้ก็มีแผงโซลาร์เซลล์มาติดครับแต่ตอนนี้ก็ลำบากใจพอสมควรครับย้านแผงหายนะครับย้านแผงหายตอนนี้ก็เลยติดกล้องครับมื้อนี้ผลผลิตก็เริ่มออกให้เห็นครับก็มีแฮงครับ3เดือนที่ผ่านมานะครับลงทุนลงแรงมานี่ก็เริ่มดีใจแล้วครับออกมาก็บ่ได้หลายดอกแต่ก็เริ่มเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับฝนตกเบิดมื้อติด WiFi ไว้เบิ่งกล้องพะเฮือนนี่แหละครับไว้ สำหรับติดตามรอบต่อไปนะครับฝากด้วยครับสุดท้ายนี่ครับที่มาอัปเดต3เดือนมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ FC หลายๆครับพี่น้องหลายๆที่มาอัปเดตมื้อนี้ก็วิศวะมือใหม่นะครับสิกลับไปอยู่บ้านมาเฮ็ดเกษตรก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องมากครับผม